อันนี้ได้ซ่อมบ่อย แจ็คชาร์จพังเนี่ยได้ซ่อมบ่อย ดี <laughs> ดีมาก 1 แจ็คมันตัวเล็ก 2 มันมีแจ็คตัวนี้มันมีทิศทาง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นไทซีมันไม่มีทิศทาง แล้วมันก็ตัวใหญ่ตัวหนา มันก็เลยทนทาน มันไม่ค่อยพังถ้าเป็นไทซี ถ้าเป็นแบบนี้มันมีทิศทาง มันพังง่ายแล้วมันก็พังอยู่เรื่อยๆ พอได้มีงานทำกับการเปลี่ยนแจ็คชาร์จนี่แหละ <laughs> มันก็เป็นแบบนั้น แตกแล้วก็ฉีกหลุดไปเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่แพงนะครับ 50-60 บาทก็ซ่อมได้แล้ว สำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้อาจจะแพงกว่า 50-60 หน่อยหนึ่งนะ อาจจะเป็น100 บาทหน่อย ลายวงจรมันลอกไง มันต้องบวกเพิ่มอีกสัก 30-40 อยู่ด้วยเนี่ย ลายวงจรมันลอกนะครับ <laughs> เอาพอได้ทำงานนะครับ ตัวนี้นะ พอได้ทำอยู่ อย่าลืมครับ เวลาจะซ่อมแซมพวกแบบนี้ก็อย่าลืมถอด ไฟเขาเนี่ยออกเนี่ย มันจะได้ไม่ช็อต เวลาเราบัดกรี เวลาเราทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไประมัดระวังเกี่ยวกับแรงดันไฟมันจะมาช็อตวงจรเขานะนะ เอ้ยเปิดติดไหมล่ะ ยังไม่ได้เปิดลองเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าโอ้ยมันที่ชาร์จไม่มีอะไรงั้นนะ ก็ไม่ได้เปิดลองเลย ลองดูหน่อย <laughs> เอามันก็น่าจะเป็นไฟหมดจนเปิดไม่ติดแล้วล่ะครับ ดำเนินไปนะครับเพื่อนๆ ใส่แจ็คชาร์จนั่นแหละ แล้วก็ทำให้มันแข็งแรงนะเนาะ ใส่แจ็คชาร์จธรรมดาเนี่ยมันไม่สนุกนะ ถ้าลายวงจรมันขาดแบบนี้เนี่ยมันจะถึงจะเรียกว่าสนุกได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ใช้ความสามารถในการบัดกรีสูงนะครับ ลายวงจรไปหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ <laughs> หนักใจนะเนี่ย สายตายังไม่ค่อยดีอยู่นะครับ ต่อวงจรให้มันครบมันก็ชาร์จได้แหละ แต่แน่นอนอยู่แล้วพอเสียบเข้าไปแล้วหลุดแน่นอน เพราะว่ามันยึดยังไม่แน่นพอ ทีนี้เราก็ทำแจ็คชาร์จธรรมดาให้เป็นแจ็คชาร์จแบบขั้นเทพ หรือว่าเป็นแจ็คชาร์จของแท้ ติดไม่หลุดง่าย โดยการ บัดกรีตัวถังก็นะ ตัวถังแจ็คขนาด มาลงแถวนี้ลงกาวเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เป็นกาวนะ หาลวดใหญ่ๆหน่อยค้ำยันไว้นะครับ ดามไว้ว่าได้ไป ไม่หลุดแน่ นี่ สุดยอด ลายวงจรต่อลายวงจรตรงบวกก็ต่อ ตัวนี้ไม่มีที่ยึดมุมนี้กับมุมนี้ก็ไม่มีละ บัดกรีเข้าไปก็วัดดูว่าตัวไหนเป็นสายกาวนะมันลงกาวก็ได้เลย กาวก็คือ ขั้วลบ ของไอที่ชาร์จเนี่ยขั้วลบมันลงกาว ต่อเข้าไป ตัวนี้โอ้โหใช้ขา ไหล่นะ ยึดจากนี่ ซึ่งวัดดูมันลงกาวได้นี่ ขั้วลบ C เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บมานี่เลยยึดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยึดได้ด้วยนะด้านล่างนี่ยึดได้ด้วยนะบัดคีย์ได้ด้วยนะครับ เห็นตะกั่วมันไหลขึ้นมาอยู่นี่นะครับนะ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะแข็งแรงมาก มันจะไม่หลุดง่ายนะครับไม่หลุดง่ายเลยล่ะเนี่ย นะครับ เสริมลวดขนาดนี้มันก็จะทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ มันก็เป็นแบบนั้นนะเพื่อน หากเสียบผิดแล้วก็ไปดันเข้าไปมั่วๆเลยมันก็เสียหายได้เหมือนเก่ามันนั่นนะครับ แจ็คมันก็แตกไปนั่นครับ เพียงแต่ว่ามันจะรับแรง ในการที่เราเสียบที่ได้มากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วทีนี้นอกเหนือจากไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันจะพังได้นะในลักษณะของการหลุดออกไปนะมันก็จะมี ขั้วสัมผัสนะครับขั้วสัมผัสกับไอ้เจ้าเนี่ยครับนะขั้วของเขาจริงๆที่เป็นทองเหลืองนั่นแหละครับนะ มันก็มีอายุของมันเสื่อมเสียหายไปได้เหมือนกัน ถึงตัวนี้จะไม่หลุดแต่มันชาร์จยากนะครับ มันก็เป็นแบบนั้นได้ด้วย แต่ตัวนี้ก็ แน่นแล้วล่ะครับ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเสียบแรงแล้วก็หลุดลงไปนะพูดถึง ถ้าลูกค้าแบบว่าเสียบไม่เข้านะ แล้วลูกค้าก็หยุดนะครับ แล้วก็พลิกทางใหม่แล้วก็เสียบอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วครับอันนี้เสียบเพราะเขายังดันเขา แตกแล้วไอ้เอาจัดไปนะครับ เสร็จแล้วล่ะเหลือหมุนน็อต แบตก็ยังไม่มีไฟเลยมันไม่ได้ชาร์จ มันต้องชาร์จทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะ แบตไม่มีไฟนะครับ นี่เลยครับเพื่อนชาร์จได้ไฟแดงขึ้นนะถอดออกปุ๊บนี่ชาร์จเข้าไปเสียบกึบเข้าไปเลยโอ้โหไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดครับได้แน่นอนนะเพื่อน เสียบชาร์จไว้5 นาทีแล้ว นะครับ หลังจากที่ชาร์จไว้5 นาทีมีไฟได้ แสดงว่าเปิดไม่ติดที่แรกนะ แบตมันแบบว่าหมดไปเลยนะ มันไม่ได้ชาร์จแล้วมันก็หมดไปเลย ทีนี้เราก็ทำการ QC เสียบเข้าไป แฟลชไดรฟ์นะครับมีการเล่นไหม ดังได้ ก็ใช้งานได้นะครับดังได้แหละ เสียที่แจ็คชาร์จนะในกรณีที่เสียบแรงเกินนะครับ หน้าเครื่องเขา นะครับจบเลยนะครับจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับนะเพื่อน เราพบกันคลิปหน้านะฮะ ผมก็คงจะต้องไปเป่าฝุ่นทำความสะอาดออกไปนี่แหละก็จบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ KS 1176นะครับพบกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ